ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า because although in light of provided that เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อแมวเหมียวจ้า มาฟังเฉลยละเอียดกัน ดูทีละตัวเลย ใครพื้นฐานน้อยจำให้แม่นนะฮะ เริ่มจาก because แปลว่าอะไรนะ แปลว่าเพราะว่าจำไปเลยว่ามันจะตามด้วยประโยคฮะ ประโยคเนี่ยอย่างน้อยต้องมี subject กับ verb แท้ ต้องมี subject กับ verb แท้ ต้องมี subject กับ verb แท้ เช่นครูเบิร์ตบอกว่า I went home early ฉันน่ะกลับบ้านก่อนเวลานะแกโดดเรียนอะ because I was feeling sick เพราะฉันน่ะรู้สึกป่วยเหมือนจะเป็นโควิดเลยแกติดฉันปะเนี่ย สังเกตนะ หลัง because มี subject กับ verb แท้ ก็คือ I เป็น subject was feeling เป็น verb แท้ because ตามด้วยประโยค because ตามด้วยประโยค because ตามด้วยประโยค มันจะไม่เหมือน because of นะนักเรียน ถ้าเกิดเป็น because of แปลว่าเพราะว่าเหมือนกัน แต่มันจะตามด้วยคำนามฮะ because of ตามด้วยคำนาม because of ตามด้วยคำนาม เช่นเราบอกว่า the game was cancelled เกมกีฬายกเลิกไปแล้วไม่ต้องคงไม่ต้องแข่งมาแล้ว because of the heavy rain เพราะว่าฝนตกหนักมากเลย rain แปลว่าอะไร ฝนเป็นคำนามใช่ไหม heavy เป็น adjective adjective เป็นแค่ส่วนขยายตัดทิ้งไปชั่วคราวได้ นี่ไง มันตามด้วย the rain เป็นคำนาม ดังนั้นความแตกต่างนะครับ ระหว่าง because กับ because of คือว่าอะไรนะ ถ้าเป็น because ตามด้วยประโยค because of ตามด้วยคำนาม because ตามด้วยประโยค because of ตามด้วยคำนาม แต่ใน choice ของเราอ่ะ มันมีคำว่า in light of คำนี้ใน dictionary ของ Cambridge เขาบอกว่ามันจะมีความหมายเหมือน because of แปลว่าเพราะว่าเหมือน because of เลย แต่อาจจะเป็นทางการกว่านิดนึงนะฮะคำว่า in light of ก็จะตามด้วยคำนามเหมือน because of เลย เช่นเราบอกว่า in light of recent events event เป็นคำนาม recent แปลว่าล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ มันเป็น adjective อะตัดทิ้งไปชั่วคราวก่อน นี่ไง in light of ตามด้วยคำนามคือ event ได้ The meeting has been cancelled เนื่องจากมีเหตุการณ์ล่าสุดบางอย่างเกิดขึ้น มีคนขู่จะวางระเบิดอะการประชุมก็เลยถูกยกเลิกไป เดี๋ยวครูเบิร์ตตายมันไม่คุ้มกันนะ in light of กับ because of ใช้เหมือนกันเลย ตามด้วยคำนาม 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 choice ถัดไปเนอะมันจะมีคำว่า although ด้วย คำนี้มันจะแปลว่า แม้ว่าครับ although ตามด้วยประโยคคือต้องมี subject กับ verb แท้นะ มันก็เหมือนกับ because อะแต่คนละความหมายกัน เช่นบอกว่า although it was raining แม้ว่าฝนจะตกอะ it เป็น subject was raining เป็น verb แท้ We decided to go for a walk. แม้ว่าฝนจะตกอ่ะ แต่พวกเราก็ตัดสินใจที่จะไปเดินเล่นกันไปจูงมือกันให้คนอิจฉาเล่นแบบเนี้ย Although ตามด้วยประโยค although ตามด้วยประโยค และคำสุดท้ายนะครับคือ provided that คำนี้หลายคนไม่คุ้นแต่ครูเบิร์ตสอนใน TOEIC Go แล้วนะ มันจะแปลว่าถ้าคล้ายกับ if เลย อาจจะใช้ในประโยคที่ค่อนข้างเป็นทางการซะส่วนใหญ่นะฮะ มันแปลว่าถ้าเหมือนกัน ยกตัวอย่างนะครับ เช่นบอกว่า you can go out to play บอกลูก ลูกจ้าลูกเนี่ยสามารถออกไปเล่นกับเพื่อนผู้ชายได้นะ เห็นลูกอยากเล่นกับผู้ชายใช่ไหมน้องเบิร์ต provided that ถ้า you finish your homework first ถ้าแกทำการบ้านเสร็จแกไปเล่นกับเพื่อนผู้ชายได้นะ provided that แปลว่าถ้าเหมือน if มันจะตามด้วยประโยคเช่นเดียวกันนะฮะ ตามด้วย subject กับ verb แท้ ดังนั้นใน choice ที่ครูเบิร์ตให้มา มันมีกี่คำฮะที่ต้องตามด้วยประโยค มีกี่คำสามคำเลย คือ because although provided that ตามด้วยประโยคหมดเลย ตามด้วยประโยคหมดเลย มี in light of ข้อเดียวที่ตามด้วยคำนาม ดังนั้นนักเรียนก็ดูซิ หลังช่องว่างอ่ะเป็นประโยคเปล่า ดูถึงแค่คอมมานะ อย่าไปดูเลยคอมมาเพราะมันคนละโซนกันแล้ว หลังช่องว่างเป็นประโยคปะเป็นค่ะ นี่ไง subject คือ cyber security และมี verb คือ threat ค่ะ ไม่ใช่นะฮะคำว่า threat เป็นคำนามฮะ แปลว่าการขู่คุกคามฮะ threat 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 การขู่คุกคาม ถ้าเกิดเป็น verb อ่ะ มันต้องเติม en ลงไปครับ มันจะกลายเป็น threaten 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 แปลว่าขู่คุกคามครูเบิร์ต threaten คนร้ายนะว่าอย่ามาแตะอ่างนะไม่งั้นแจ้งตำรวจแน่ๆ แบบเนี้ย มันไม่มี en เนาะ เป็นคำนามฮะ cyber security ก็เป็นคำนาม คำนามซ้อนคำนามได้ในบางครั้งเรียกว่าคำผสมนะฮะ โดย cyber security จะทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว ขยาย threat เอาง่ายๆ เจอคำผสมเขียวๆ ตรงเนี้ย ให้มองว่าเป็นคำนามก้อนเดียวกัน แปลว่าการขู่คุกคามทางโลกไซเบอร์โลกอินเทอร์เน็ต ส่วน recent เป็น adjective adjective เป็นแค่ส่วนขยาย ตัดทิ้งชั่วคราวได้ ดังนั้นจริงๆ ไม่มี verb เลย หลังช่องว่างเป็นแค่กลุ่มคำนาม ตอบเป็น in light of จบเลย เพราะถ้าเป็น A B D มันต้องมี verb แท้ตามมาด้วยใช่เปล่าตอบข้อ C ถูกแล้ว เดี๋ยวแปลให้ฟังนะครับ In light of the recent cybersecurity threats เนื่องจากมีการขู่คุกคามทางโลกอินเทอร์เน็ตเมื่อล่าสุดมานี้ The I T department has implemented implement แปลว่านำมาใช้นำมาปฏิบัติ A comprehensive แปลว่าครอบคลุมฮะ security protocol protocol แปลว่ากฎหรือมาตรการบางอย่าง เขาบอกว่า เนื่องจากว่ามีการขู่คุกคามทางด้านโลกไซเบอร์เมื่อไม่นานมานี้ แผนก ไอ ที เนี่ยจึงนำมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่ครอบคลุมมาใช้ พูดง่ายๆต้องเข้มงวดขึ้นแน่ๆจำให้ดีๆนะอ่ะทวนอีกรอบหนึ่งได้ไหม because ตามด้วยอะไร ประโยค because ตามด้วยประโยค because of ตามด้วยคำนาม because of ตามด้วยคำนามเหมือนกับ in light of ส่วน although แล้วก็ provided that ที่เหลือก็ตามด้วยประโยคเหมือนกันเนาะ ประโยคก็ต้องมี subject กับ verb แท้ ต้องมี subject กับ verb แท้ เอาให้แม่นเลยนะ